หลายๆ คนคงจะรู้ข่าวเกี่ยวกับเอกสารภายในของ HYBE ที่หลุดออกมา ซึ่งได้มีการพูดถึงศิลปินวงอื่นๆ รวมถึง Baby Monster จาก YG Entertainment ว่ามีรูปร่างหน้าตาที่ขาดความเป็นคนดัง ถามจริงๆเถอะค่ะว่าการดูถูกศิลปินแค่เพราะพวกเขามีลักษณะภายนอกที่ไม่เหมือนกับมาตรฐานที่คุณคาดหวัง มันเป็นเรื่องที่ยุติธรรมหรอ มันเหมือนกับน้องที่ต้องเผชิญกับคำวิจารณ์ทั้งในเรื่องการแต่งตัว หรือแม้กระทั่งอายุของเธอ แคนนี่หรือ chiquita babymonster เป็นคนที่มีพรสวรรค์สุดๆ และมันไม่ควรเป็นเรื่องที่ต้องถูกลดทอนหรือมองข้ามเพียงแค่เรื่องภายนอก หรือลักษณะบางอย่างที่ไม่ตรงกับมาตรฐานของบางคนค่ะ สิ่งที่เราเรียนรู้จากเรื่องนี้ก็คือทุกคนในวงการ K-POP ไม่ว่าจะเป็นแคนนี่หรือศิลปินวงไหนก็ตาม ควรที่จะได้รับการเคารพและให้เกียรติ ไม่ใช่แค่เพราะว่าพวกเขามีรูปร่างหน้าตาหรือสไตล์ที่ตรงตามความคาดหวังของบางคน แต่ว่าเพราะพวกเขาเหล่านี้คือผู้ที่ทุ่มเทกับงานที่รัก และให้ความสุขกับแฟนๆ อย่างสุดหัวใจ